สวัสดีครับ สวัสดีย่ามมื้อแลงครับ ตอนสักสี่โมงแลงครับกับเพจเถียงนาน้อยพี่ตีน้องมินบายมั่งมีฟาร์มนะครับเด้อมื้อนี้มื้อนี้สิพามาเบิ่งการเอาดูกครับ ดูกว่ามันดูกอีหยังครับ ดูกมันครับมื้อนี้ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่งผู้สับดูกครับเบิ่งจากประสบการณ์เบิ่งก็สิหลายดอก <laughs> จังเถอะเบิ่งแล้วครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
เออเอออันนี้คุณแม่เที่ยงนะครับผอใหญ่ประจำกองครับผม คุณนี่เสือเขียวนี่คือคุณพ่อครับผม คุณนี่ก็เป็นผอครับ แต่พอคนละฝ่ายผอปฏิบัติการ อีกผู้หนึ่งเป็นผอฝ่ายอำนวยการครับผอน้ำกันครับ นี่คือการคือการแซดูกมันเด้อครับ เด้อนี่นี่คือการแซดูกมันครับ แซดูกอ่าขอขอถามหนะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นแซกับอีหยังเนาะครับ
อันอันนี้ครับ
ดูกมันเพิ่นแซกับหยังครับเนี่ย
แม่งน้ำยาหยัง
อันน้ำยาเลี้ยงหากครับอัน ทุ่งเสียทีครับผม
เร่งหากนี่กินเหล้าหลายๆก็หากมันบ่ครับโอ้เป็นจังซั่น
แม่นครับ
ทุกเอ่อซื้อน้ำยาทุ่งเศรษฐีนะครับเนาะเมื่อเช้านี่ได้ไปห้องเพิ่มไปแล้วเป็น เป็นปลานิ่นนะครับเด้อเอาเอาเอาปลานิ่นไปห้อยโคกครับ ปลานิ่นท้องครับหา หาสอบกับพื้นที่ทั้งหมด จักไรก็แปดไร่เนาะ บัดที่นี่ ผลคาดหวังของการแซดูก กับสูตรน้ำยาเร่งรากนี่ผลผลที่เคยได้มันสิได้หลายปานใดครับเนี่ย
ไปแล้วเด้อไป
หัวกันไงครับ
หัวกระใหญ่เนาะ ปัญหาตอนนี้คือบักสมหมายครับนี่ บักสมหมายสิลงตะกร้าครับ มันเผลอบ่ได้ได้บักอันนี้ เผลอนี่ร้อยตะกร้าอย่างเดียวเลย อีไม่เทียงหมายหัวไว้แล้ว พูดแล้วครับ ในบรรดา ทีมงานทั้งหมดกับแปดตัวครับ ตอนนี้กับ กำลังยางยางเล่มหญ้า เป็นปานปล่อยยังมาแรงครับปล่อยยังมาแรง ให้เพิ่นได้ออกกำลังกาย คลายเครียดเพิ่นเพราะว่าเพิ่นอยู่ในคอกกับ กระเบิดมือล่ะ หาหญ้าหาหยุ่ให้เพิ่นกินที่น้ำพุ่นล่ะ หมองนี้ก็สิเป็นหมองหมองทางผ่านเพิ่นมันก็สิมา มาถ่ายมูลเพิ่นลงนี่แหละครับเพื่อขี่เพิ่นล่ะ ก็สิเป็นปุ๋ยนี่แหละครับ บัดนี้น้ำมากก็สิไหลลงตะกร้าบัดนี้ก็สิได้เป็นปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยชีปุ๋ยชีวภาพครับเขาเอิ้นปุ๋ยชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพเนาะ เดี๋ยวกลับมาถามเพิ่นเรื่องมันซะก่อน การซับดูนี่ใส่ยังเอาเอาจังไดครับนี่เอาเอาอีหยังตัดครับคือเห็นล็อกดีเลยครับนี่
อ๋อนี่คือเลื่อยเครื่องครับ
โอ้เลื่อยเครื่อง
เลื่อยย่นเลื่อยย่นครับเลื่อยย่น
โอ้เรื่องสี่ติ
นี่ครับนี่ครับตัวอย่างครับผม
ว่ามันว่ามันจอดไปร้อยตันใหม่มาแล้วบ่นี่
เลยเครื่อง
อย่าปากแห้งครับผมได้ยิน
โอ้ ยปะ <laughs> ไปร้อยตัดร้อยตัดใหม่ก็ไม่เหลือเอามาสับดูมันมาครับ
ครับผม
ดีป่ะครับกับการสับมืออันไหนดีก็กันครับ
พูดกับว่ามันอันนี้นะครับดีกว่า
โอ้มันไวก่อนป่ะครับ
เร็วครับมันเร็ว
โอ้นี่คือการประยุกต์เด้อครับเด้อ จากการทดลองใส่มาเกิดดีป่ะครับการใส่เลยเครื่องตัดนี่ครับ
ดีครับผม มันแตกดีแตกกอดีหัวกะใหญ่
โอ้
หัวกะโรกครับ
โอ้
มันดีก็เข้าซับเลยครับ
ถามคุณพ่อนะครับบัดนี้การ การสับเฉียงกับสับตรงอันไหนเกิดดีก็กันครับคุณพ่อครับ
ตรงครับตรง
สับตรงปักตรงแม่นบ่ครับ
ปักตรง
ปักตรงสับตรง
หัวอ้อมนั่น
โอ้
อ้อมเงามาเลยครับ
อันอันนี้มันสิเป็นหัวอ้อมเงา แต่ว่าคันเฮาปักเฉียงมันสิเป็น อันหัวไฟเดียว
หัวไฟเดียว
โอ้จังสั่นเนาะ นี่นี่คือผลลัพธ์เด้อครับเด้อตอนนี้ก็สิได้อยู่เลยจักสามสิบกว่ากว่ากว่าถุงนี่แหละครับ กับ กับพื้นที่ แปลงแรกซะก่อนคือแปดไร่ เอาเดี๋ยวจังไหนผลสำลิดจังไหนเดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งใหม่เด้อครับเด้อ <laughs> มื้อวานพนักงานเก็บขี้มื้อนี้พนักงานเก็บดูก <laughs> เอาเอาเอาครับ
เอาจนคุ้มเลยเงินเดือนแสนแปด
นี่นะครับชีวิตมันต้องสู้ครับเฮ็ดจังไหนไปได้ครับมันเป็นจังซี่แล้วก็ต้องตามเลยมันล่ะครับ
เงินเดือนแสนแปด
<laughs>
หัก
ครับผม สวัสดีครับเลื่อยไปทุนเดอร์สวัสดีกับสวัสดีย่ำมือแรงพุ่นล่ะครับสวัสดีครับ ปิดคลิปด้วยครับบอกสมหมายเนี่ยครับผมบักขี้ดื้อร้อยกินตะกาครับผมครับสวัสดีครับ